กบน.ท่านที่หนึ่งนะคะหยิบออกมาหยิบบัตรออกมาคลี่ทีละใบนะคะทีละใบนะคะท่านเน้นย้ำไม่ต้องหยิบมาหลายๆใบแล้วใส่ไว้ในกำมือท่านไม่ต้องนะคะก่อนที่ท่านจะส่งให้กบน.ท่านที่สองซึ่งอ่าน วินิจฉัยนะคะและขานคะแนนท่านช่วยสกรีนดูนิดนึงก่อนนะคะว่ามีกี่ใบเนาะมีกี่เบอร์ที่เลือกนะคะ
บัตรดีบางส่วน
ท่านประธานจะวินิจฉัยนะคะแล้วว่าอย่างนี้บอกว่าดีบางส่วนนะคะเดี๋ยวท่านจะบอกเฉพาะในส่วนของหมายเลขที่ทวนค่ะท
ดีบางส่วนเบอร์หนึ่ง
วนและขีดนะคะ
ดีบางส่วนเบอร์3
เจาะมุมใดมุมหนึ่งไม่โดนกากบาทนะคะไม่โดนช่องที่เซ็นชื่อนะคะ เจาะเสร็จแล้วพับ
บัตรดีค่ะ
ค่ะดีบางส่วนใส่ตะกร้าบัตรดีนะคะบัตรดีก็ใส่ตะกร้าบัตรดีดีบางส่วนก็ใส่ตะกร้าบัตรดีค่ะ
บัตรดีบางส่วนเบอร์1
ดีบางส่วนเบอร์หนึ่ง
บัตรดี
เบอร์สาม
บางส่วนเบอร์5
ดีบางส่วนเบอร์ห้า
บัตรดีบางส่วนเบอร์6
ดีบางส่วนเบอร์หก
ค่ะ ให้ดูนะคะยื่นให้ข้างหน้าเขาเห็นนะคะว่าที่ดีบางส่วนมันดีบางส่วนยังไงนะคะให้ประชาชนที่เข้ามาสังเกตการณ์ได้ดู
ขออนุญาตเสริมนะคะ ถ้าคำว่าดีบางส่วนมันยาวเนาะวินิจฉัยว่าดีบางส่วนก็เป็นดีบางส่วนเบอร์1เบอร์2เบอร์3ไปเลย นะคะ
เดี๋ยวคอจะแห้งนะคะ
คอแห้ง
เดี๋ยวคอแห้ง
บัตรดีบางส่วนเบอร์1
ดีบางส่วนหนึ่ง
เบอร์2
ห้า
โอเคค่ะทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะจนกว่าจะมันไม่ตรงอยู่แล้วค่ะนะคะมันไม่ต้องกลัวเลยการกินคะแนนตรงช่วงนี้เราไม่ต้องกลัวว่า5/7แล้วแหละตัวนั้นนะคะ
บัตรดี บัตรดีบางส่วนเบอร์1
ดีบางส่วนเบอร์หนึ่ง
เบอร์4
เบอร์สี่
เบอร์5
เบอร์ห้า
เบอร์6
เบอร์หก
โอเคเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะเมื่อกี้น้องเขาดูนานนิดนึงก็นะคะ
บัตรเสีย
ค่อยๆนะคะ
ไม่ค่ะ
สกรีนอันดับแรกคือดูก่อนว่า6หมายเลขหรือเปล่านะคะ
บัตรดีบางส่วนเบอร์1
ดีบางส่วนเบอร์หนึ่ง
เบอร์2
เบอร์สอง
เบอร์ 3
เบอร์สาม
ขออนุญาตดูเล็กน้อยนะคะ อันนี้ที่บอกเมื่อกี้นี้6เบอร์ค่ะท่านแต่ว่ากากบาท3เบอร์อีก3เบอร์เครื่องหมายถูก ก็ดีบางส่วนค่ะดีเฉพาะคนที่กากบาท หมายเลขถูกก็ไม่ต้องขานคะแนนนะคะ
บัตรเสียเนื่องจากมีข้อความในช่องกากบาท
บัตรเสีย
มีข้อความนะคะถือว่าเสียนะคะ บัตรเสียทั้งหมดนะคะ ให้กปน.เขาเซ็นกำกับด้วย3ท่านนะคะ
ไม่ประสงค์ลงคะแนน
บัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน
ง่ายๆเลยบัตรนี้นะคะใส่ในช่องกากบาทในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะ
บัตรเสียเนื่องจากไม่กากบาทช่องใดเลย
บัตรเสีย
ใบนี้นะคะที่ถามว่าท่านมาทำไมคะ มาเพื่อไปทับตัวหนังสือนะคะเสียค่ะ
บัตรเสีย เนื่องจาก
ท่านที่หนึ่งนะคะท่านช่วยดูก่อนนะ ช่วยดูก่อนนะคะท่านดูนิดนึงว่าพอคลี่ออกมาแล้วเนี่ยมี6เบอร์หรือ7เบอร์เกินไหมอะไรไหมถ้าสมมุติเกินนะคะท่านสามารถกระซิบบอกท่านกปน.ท่านที่2ที่เป็นคนวินิจฉัยได้นะคะว่าเกินเสีย แล้วกปน.ท่านที่2นะคะท่านก็ดูอีกรอบนึงว่ามันเกินจริงไหมแล้วค่อยวินิจฉัยอ่านออกมาขานออกมานะคะ
บัตรเสียเนื่องจากทำเครื่องหมายเกิน จำนวนผู้สมัคร
อันนี้เกินจำนวนอันนี้นอกจากเกินจำนวนผู้สมัครแล้วยังกากบาทในช่องของไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใดด้วย2อย่างเลย2เด้งนะคะอันนี้เรียกว่า2เด้งก็เสียเลยนะคะ
บัตรเสีย เนื่องจากทำเครื่องหมายเกินจำนวน6เครื่องหมาย
แต่จะเป็นบัตรอะไรคะ
ดีบางส่วน
ดีบางส่วนถูกต้องค่ะ
หมดแล้วนะคะก็ทำต่อ
หมดแล้วทำยังไงคะ ความหีบนะคะให้ประชาชนที่มาสังเกตการนับคะแนนของท่านได้เห็นว่าณปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะไม่มีบัตรอะไรหลงอยู่ในหีบแล้วทำยังไงต่อคะจริงๆท่านสามารถที่เซ็นได้ตั้งแต่เช้าเขียนชื่อเขียนนามสกุลต่างๆเบอร์ต่างๆของผู้สมัครได้ตั้งแต่เช้าไม่ต้องรอมาทำอะไรช่วง5 โมงเย็นแล้วนะคะท่าน 17 นาฬิกานี่คือเราจะโป่งๆกันแล้วนะคะเราจะไม่มาเร่งรีบเขียนเอกสารอะไรกันอีกแล้วเนาะหลังจากนั้นตรงนั้น standby ไว้ก่อนเผื่อมีใครอยากถ่ายเอกสารถ่ายรูปนะคะบางทีมีคนชอบถ่ายรูปเนาะเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะในส่วนของในตะกร้า ทำยังไงคะอ่ะทำยังไงทำกันเลย ไม่ต้องนับแล้วค่ะ ดูตรงนั้นเลยค่ะรวมคะแนนก่อนสมมุติรวมคะแนนแล้วนะคะในส่วนของการรวมคะแนนเรารวมคะแนนแล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ผ่านเหมือนกันนะคะไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะบัตรดีเท่าไหร่มาดูตรงนี้เลยค่ะ5/6มีอยู่นะคะจำนวนบัตรดีเท่าไหร่ เขียนไปเลยนะคะเอาบัตรดีไม่ต้องนะเอาบัตรเสียส่งรวมเลือกผู้สมัครใดรวมกันแล้วลบด้วยจำนวนผู้ที่มีมาผู้ที่มาแสดงตนนะคะก็จะเป็นบัตรดีนะคะเริ่มรวนแล้วค่ะวิทยากรเริ่มรวน โอเคอันนี้คือ3บัตรเรียบร้อยเลยนะคะอีก3แบบ3แบบคือ 5/6 ใบขีดคะแนนพับเลยค่ะท่านพับเลยค่ะ
พับเลยค่ะ
ขอทั้งหมดเลยนะคะอย่าเอามาแค่ใบเดียวนะมี4ใบก็พับ4ใบนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาไปปาดหน้ามาใบหลังแปะไว้ก็ไปทำในเล่มนะคะเล่มแบบพิมพ์ของแบบพิมพ์ของท่านนะคะเช็คข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วท่านก็ฉีกมาใบหนึ่งนะคะมาใส่ใน ถุงนะคะหงายหน้ามันออกให้เห็นว่าหน่วยท่านคือหน่วยที่เท่าไหร่เนาะอีกใบหนึ่งคือ 5/16 ถูกต้องค่ะบันทึกข้อมูลการใช้บัตรของท่านนะคะใส่เพราะฉะนั้นในนี้จะมีอยู่3บัตรและ3แบบเท่านั้นนะคะที่อยู่ข้างใน ใช้สายรัดต่อได้เลยค่ะท่าน ที่ต่างว่ารัดแล้ว
แปลว่ารัดแล้ว
ที่ต่างว่ารัดแล้วใส่ในหีบค่ะเสร็จแล้วปิดหีบนะคะ ปิดหีบเสร็จแล้วก็กระดาษกาวซีลนะคะท่านซีลให้รอบๆเลยให้ท่านกกน.เซ็นในส่วนของป้ายปิด 5/1 นะคะสท 5/1 ที่ท่านปิดไว้แล้วป้ายปิดช่อง นะคะเพราะฉะนั้นท่านให้ท่านกกน.ทุกท่านนะคะเซ็นในส่วนของบริเวณที่ท่านปิดช่องตรงนี้นะคะปิดช่องที่ลงคะแนนเนาะกับเซ็นรอบตรงนี้เลยนะคะรอบหีบเลือกตั้งของท่านเนี่ย อันนี้คือหีบตัวนี้ก็เสร็จแล้วทีนี้เหลืออีกเท่าไหร่คะเหลืออีก3ถุงที่ท่านต้องจัดการถุงแรกอย่างที่บอกถุงคู่บุญท่านประธาน แบบพิมพ์จำนวนเลือกตั้งที่ท่านประธานใช้ปฏิบัติหน้าที่ในวันที่11นะคะถุงใบนี้อย่างหนึ่ง ใส่ไปก่อนนะคะ อันที่สองคืออะไรคะอันที่สองคือบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของชื่อไว้อย่าเอาใบที่ปิดหน้าหน่วยมาใส่นะคะเน้นย้ำนะใส่ใบที่มีหน้าปกที่ท่าน แยกชายหญิงไว้แล้วด้วยนะคะใส่ใบนั้นไปเนาะ มีถุงเล็กอีก2ถุงที่ท่านวิทยากรพี่เปียพูดแล้วตั้งแต่ช่วงปิดหีบก็คือต้นขั้วบัตร ที่ใช้แล้วและที่เหลืออยู่ในถุงเดียวกันและบัตรเลือกตั้งที่เหลือทั้งเล่มจะเป็นสุ่ม2ถุงเล็กที่ท่านต้องเอามาใส่ในนี้ด้วยเพราะฉะนั้นท่านประธาน สิ่งที่ท่านต้องถือมานะคะ1หีบ1ถุงค่ะ ห้ามให้คนถือให้นะคะ เพราะอะไรคราวที่แล้วมาท่านประธานถือมา ถุงนี้มาหีบอยู่ในรถอีกคันหนึ่งค่ะปรากฏว่ารอกันไปรอกันมาที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว ก็ใช้ใบสีเขียวก็คือสททปท 5/10 รายงานการส่งหีบบัตรมาให้ท่านถือไว้อุ่นใจก่อนว่าท่านมาส่งหีบแล้วแต่ท่านอย่าเพิ่งกลับนะคะให้เขาประกาศก่อนว่าหน่วยที่10กลับบ้านได้แล้วท่านค่อยเฮ้ แล้วก็กลับบ้าน นะคะก็จะเป็นเสร็จสิ้นการปฏิบัติหน้าที่ของท่านในวันที่11พฤษภาคมค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานทุกหน่วยค่ะปรบมือให้ท่านประธานด้วยค่ะ ช่วงสุดท้าย